ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียต้อยนะลูกน้องบอกสั่งชุดสิบแปดมานะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อ power สองตัวนะ
ใช่สเตอริโอ power สองตัว
Stereo ดีนะฮะเป็นชุดนี้เลยเป็นชุดดีเลยก็เป็นไงครับลูกค้าเอาไปใช้งานอะไรครับออกพรรษาละ
อ๋อเปิดฟังที่บ้าน
แล้วที่บ้านเป็นสวนหรือเป็นท้องไร่ท้องนาหรือเป็นอะไรฮะ
เป็นสวนสวนมะพร้าวครับ
อ๋อมะพร้าวตอนนี้ราคาตก
ตอนนี้ลองว่ามันมีเพื่อนบ้านเปิด อีกสิบกิโลเขาดังมาได้ยินเงี้ยผมเลยลองว่าชุดนี้จะดังไหม
อ๋อสิบแปดใช่ไหม สิบแปดแต่ชุดนี้ ลูกค้าเป็นสองคูณสองถ้ามันดังไม่พอลูกค้าสามารถเพิ่มตู้ได้เลยนะมันเป็นชุดสี่คูณสี่อยู่แล้ว
ครับผม
ถ้ายังดังไปถึงเขาไม่พอก็ มาเพิ่มตู้ทีหลังได้ฮะ
ได้ได้ได้ก็กล่าวว่าเดี๋ยวยังไงก็จะเพิ่มตู้ตู้อีกสี่ใบไง
นะ อ่าได้ครับได้ครับเอาชุดนี้ไปทดทดสอบดูก่อน
ครับก็ก่อนหน้านี้ผมเคยสั่งตู้ตู้สิบห้าตู้สิบห้าที่มีที่มี อ่าสิบห้านิ้วกับเสียงแหลมมากจรวดอ่ะ
ครับ
อ่าเคยสั่งไปแล้วสองใบ
ครับ
แล้วก็มาเปิดกับเครื่องเสียงที่ผมมีอยู่มันก็เบสมันก็ยังไม่สะใจเท่าไหร่
ยังไม่สะใจเลย
ก็เลยเที่ยวนี้ก็เลยสั่งสิบแปด
อ๋อเอาสิบแปดตัวนี้เป็นของปั๊มนี่ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
สมุทรสงครามก็แม่กลอง
อ๋อแม่กลองแหละอ๋อ เดี๋ยวทีมงานไปส่งไปต่อให้แล้วค่อยไปต่อให้เรียบร้อยเลยฮะ นี่ก็คือลูกค้าเขาสั่งให้ไปส่งนะให้ลูกน้องไปส่ง ก็คือชุดนี้จะเป็นชุด Stereo ตัวนี้จะเป็นโครงปั๊ม โครงปั๊มสิบแปดดอกนากาชิพันวัตต์แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบ บี วี ก็จะออกสไตล์กระแทกกระแทกนะ จะต้องใช้ไม้ยี่สิบมิลทำนะไม้ตัวนี้มันตากฝนไม่ได้นะแต่น้ำหกได้อะไรได้ไม่เป็นไรนะสิบแปดเสียงกลางก็เสียงกลางจะเป็นตัวคางหมูนะลูกค้าเป็นตู้คางหมูเสียงกลางสี่ร้อยวัตต์แม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เอ่อสี่ร้อยวัตต์แม่เหล็กห้าโครงปั๊มนะสิบห้านิ้วแหลมเป็นแหลมจรวด แหลมจรวดก็ที่งานวัดงานวัดที่เขาใช้รถแห่เขาใช้กันแม่เหล็กร้อยห้าสิบ สามร้อยวัตต์นะของนากาชิทั้งหมดจะต้องใช้ไม้สิบหกมิลทำ เสาก็จะมีให้ไป นะเสียบถ้าลูกค้าชอบเสียบเสาก็ก็ก็เสียบได้แต่ไม่เสียบก็ไม่เป็นไรฮะไม่เลิกกันมันมีขายางอยู่แล้วชุดนี้จะเป็น power สองตัวเป็นระบบ Stereo ระบบ Stereo หมายถึงว่าไงมันแยกเบสแยกกลางตัวล่างแล้วก็จะมาขับเบสอย่างเดียวนะตัวล่างก็เป็นตัว เอ็น เค สามสิบหก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะตัวบนก็เป็นรุ่นหนึ่งหกห้าพันวัตต์พันวัตต์ก็มา ขับเสียงกลางเสียงกลางสี่ใบเลยนะ แล้วก็ยังมี pre pre เป็น pre คาราโอเกะจะเล่นไมค์ได้สองตัวเล่นการ์ด ยู เอส บี ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะถ้าลูกค้าทำสี่คูณสี่ลูกค้าสามารถเพิ่มตู้ได้เลยของปั๊มนะสี่คูณสี่ด้านนี้ก็จะเล่นไมค์ถ้าลูกค้าเล่นไมค์ตัวที่หนึ่งลูกค้าก็เล่น volume ตัวที่หนึ่ง นะถ้าลูกค้าเล่นไมค์ตัวที่สองลูกค้าเล่น volume ตัวที่สองนะตัวนี้ก็จะเป็นเบสของไมค์นะลูกค้าตัว volume เบสของไมค์อันนี้จะเป็นแหลมของไมค์ลูกค้าไว้กลางกดตัวนี้เป็นเสียงกลางของไมค์นะ อันนี้จะเป็น delay delay ของไมค์ตัวนี้เป็น Echo Echo นะ Echo ของไมค์อันนี้ balance ซ้ายขวาลูกค้าสำคัญมากเลย balance ซ้ายขวาเนี่ยลูกค้าต้องไว้ตรงกลางเลยนะอันนี้เป็น master ควบคุมเสียงทั้งหมดถ้าลูกค้าใช้ไมค์เนี่ยถ้าเกิดไมค์มีปัญหาอยู่หน้าตู้ไมค์มันหอน ลูกค้าก็ไม่ต้องตกใจวิธีแก้ง่ายๆเพราะ pre มันสัญญาณมันแรงแล้วก็ลด master ลงมาสักหน่อยหนึ่งแล้วมาเร่ง volume ที่ไมค์เสียงวีดวานมันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้ลูกค้าเอากลับมาไว้เอากลับมาคืนไว้ตรงเที่ยงสามตัวนี้จะเป็นเบสของเครื่องเสียงสิ่งนี้นะด้านนี้จะเป็นเปิดเพลงนะด้านนี้ของเปิดเพลงของเบสเบสสามตัวเนี่ยมันเป็นเบสนะตัวนี้เป็นเสียงกลางเสียงกลางก็คือตัวนี้ เสียงกลางนะตัวนี้เป็นแหลมแหลมก็คือตัวนี้ volume ตัวนี้เป็น volume เร่งเสียงนะเร่งเสียงเวลาลูกค้าชอบเปิดเพลง volume เร่งเสียงนะเวลาลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธลูกค้ากดที่ เอ ยู เอ็กซ์ เข้าไปนะกดเข้าไปก็ก็เราเรามาเล่นที่มากดที่โหมดโหมดตัวนี้บลูทูธนากาชิก็จะขึ้นมานะนากาชิก็จะขึ้นมาลูกค้าอย่าลืมกดตัวนี้นะแต่ถ้าลูกค้ามีสายต่อต่อเข้าทีวีต่อเข้าโทรศัพท์มือถือต่อเข้าโน้ตบุ๊กนะถ้ามีสายเสียบข้างหลังแล้วลูกค้าก็กดให้สัญญาณเนี่ยสวิตช์ไอ้ปุ่มตัวเนี้ยลูกค้าก็ต้องกดให้มันเด้งออกมาแต่ตัวนี้ไม่ต้องนะตัวนี้ไม่ต้องตัวนี้ก็ไม่ต้องไปกดอะไรมันทั้งนั้น ชุดนี้ก็ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ชุดสเตอริโอนะสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นี่แถม Summarin หนึ่งตัว ข้างนอกเขาขายกันตัวสี่ห้าร้อยบาท ถ้าใครซื้อชุดนี้ชุดที่แปดบริษัท ใกล้ปีใหม่แล้วแถมไปหนึ่งอัน พร้อมส่งพร้อมสายนะพร้อมส่งพร้อมสายยาวสองเมตรพร้อมหัว speakon ถ้าลูกค้าจะเอาเพิ่ม สายเพิ่มห้าเมตรสิบเมตรสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรลูกค้าบอกแอดมินได้เลยว่าจะเอาสายเพิ่มเอายาวเท่าไหร่แต่ในชุดมีอยู่แล้วสองเมตรที่อยู่ในชุดนะทุกอย่างสายสัญญาณรับประกันให้ลูกค้า หนึ่งปี ทุกอย่างรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีเลยนะ ก็มีมีปัญหาอะไรก็อะไรทุกตัวทางบริษัทไม่ไม่มีแกะไม่มีเอามาบัตรกีซ่อมนะอะไรตัวไหนเสียเปลี่ยนอะไรตัวไหนเสียเปลี่ยนเพราะอะไรทุกตัว ไอ ซี ทุกตัวเรามีเปลี่ยนหมดเลยนะลูกค้าไม่ไม่ต้องห่วง
ความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง จากมือแห่บั้งไฟ สมัยเรียนมเป็นคู่จิ้นอินแฮงจนแอบฝันไปฮอดงานแต่ง เสียดายแฮงบุญฮักบ่ถึง อ้ายได้เรียนต่อแต่น้องแม่พ่อเพิ่นพ้อปัญหา น้องเลยต้องมาสัญญาเข้าวิวาห์แบบว่าใจขาดค ม วันที่อายได้ดี ชาวบ้านบายสีน้องได้แต่ลีเบิ่ง บอกกล้าไปห่วมไปฮอดไปเถิง ชาตินี้ได้เลียเฮ็ดใจ